ดูกิ่งว่ามันจะเป็นฟอร์มแบบไหนใช่ไหมดูกิ่งแล้วก็ดูลำต้น แล้วก็ดูระบบราก นะคะ ดูเลย ลำต้นดูตรงนี้หัวใจสำคัญ แผลทากแผลที่เขาติดตาไอเนี่ยเสียบยอดมา เราต้องดูว่าให้มันเนียน นะคะ แล้วดูว่าแตกยอดไหม แตกยอดไหม แล้วก็สองใต้ใบ ดูด้วยว่าใต้ใบอ่ะมีปัญหาไหมมีจุดไข่อะไรไหมนะถ้ามีจุดไข่อ่ะให้ฟรีๆอย่ารับ เพราะว่ามันคือเพลี้ยหอย แล้วมันจะไปลามในแปลงของเราเองนะคะ ดูตัวตัวตัวหน้าใบ ดูใต้ท้องใบ ถ้าไม่มีโรคโอเค แล้วก็ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเอามือคลำดูเอามือลูบดูตรงนี้ โคนต้น แต่ถ้ามันยุ่ยออกมา แสดงว่าโดนเชื้อรากิน เนี่ยค่ะเอามือลูบเลย ถ้ามันแบบยุ่ยออกมา อันนี้มันคือขี้ตะไคร่น้ำนะ ถ้าเปลือกตรงเนี้ยมันแตกอ่ะอย่าซื้อ แล้วก็ระบบรากดู รากอากาศมันจะต้องขึ้นเต็ม เนี่ย ตาม step เลย ระบบราก ดูว่าต้นนี้ โยกไหม ถ้าโยกก็อย่าไปรับ เพราะว่าอย่าไปเลือกเอาแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปปลูกแล้วมันจะทำให้ดินแตก พอดินแตกปุ๊บระบบรากตรงนี้มันขาด แล้วทีเนี้ยก็ปลูกไปอ่ะ ไม่งามไม่โต
ฝากร้านด้วย
ฝากฝากดูที่ร้านด้วยนะ ร้านคอปเตอร์ ถ้ามาถนนสามสิบสามตัดใหม่ธงสีฟ้ามีอยู่ร้านเดียว นะคะ ที่นี่ดูแลหลังการขายให้ด้วย คือแจกยาให้ทุกวันหวยออก รับยาได้เลยฟรีๆ จนกว่าจะเบื่อกันไปข้างหนึ่ง นะไม่ใช่ว่าแค่ครั้งเดียวนะ จนกว่าเราจะเบื่อกันไปข้างหนึ่ง แต่เจ๊ไม่เบื่ออยู่แล้ว กลัวลูกค้าเบื่อ